ถามว่า ทำเจาะธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดจำเป็นต้องตรงกับบริเวณที่มีตาน้ำหรือไม่ไม่จำเป็นครับ การทำธนาคารน้ำ นะครับใต้ดินเนี่ยทั้งไม่ว่าระบบปิดระบบเปิดนะครับไม่ใช่การขุดหาน้ำนะครับ ไอ้ที่ขุดกันลึกๆ5 เมตร10 เมตรเนี่ยเป็นการขุดหาน้ำครับ ขุดหาน้ำเห็นน้ำผุดก็ดีใจไม่ใช่นะครับธนาคารน้ำใต้ดินคือการขุดเก็บน้ำนะครับเรามีจุดประสงค์ในการขุดเก็บน้ำโอเคครับบางครั้งเนี่ยเวลาเราทำสะดือแล้วน้ำมันซึมขึ้นมาเนี่ย น่าถูกต้องแล้วเพราะน้ำ จากชั้นใต้ดินระดับตื้นเนี่ยมันสามารถ แพร่น้ำขึ้นมาด้านบนได้ถูกต้องนะครับนั่นถูกต้องแต่ไม่ใช่การขุดหาน้ำไม่จำเป็นต้องมีตาน้ำผมทุกครั้งที่พูดเราไม่เคยพูดถึงตาน้ำนะครับเราพูดถึงเอาดินเก็บน้ำ ถ้าท่านเอาดินออกจากพื้นที่เยอะ ดินที่จะสามารถเก็บน้ำมันก็หายไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นดินหินต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับอย่าเอาออกไปเยอะครับ นะครับเพราะ เราต้องการหินหรือดินนั่นแหละครับให้มันสามารถอุ้มน้ำซับน้ำเก็บไว้ได้นะครับ